สวัสดีครับเพื่อนๆนิ่งบี Risara Channel พาเพื่อนๆมา ร้านเจ๊จิ๋มซีฟู้ดกันอีกแล้วนะ วันนี้ เป็นวันจันทร์นะก็จะเงียบๆหน่อยนะเพื่อนนะ เราไม่ได้มากันนานนะ อ่าเจ๊จิ๋มซีฟู้ดนะครับนะนี่ ก็ ร้านเจ๊จิ๋มนะครับก็จะมีอาหารนะครับ นี่กุ้งสดนะ ปลาเก๋าสดๆเลยนะเพื่อนนะ แล้วก็ อันนี้หอยนะมองไม่เห็นตัวนะเพื่อนนะนี่กระพงว่ายน้ำนะ นี่นะหอย ปู ปูนะ หอยแมงภู่นะ ปูม้านะครับ ร้านเจ๊จิ๋มก็จะมีสองฝั่งนะฝั่งซุ้มนะฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งทางร้านนะ ร้านเขาบรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวเข้าไปชมกันดีกว่านะว่าเราจะสั่งอะไรกินดี
นี่ห้องนู่นมาแล้ว
มีเมนูนะเพื่อน
นี่ ร้าน ของว่านแล้วเป็นไง
เฮ้ย ยังไม่มีเลยของข้าวเลยนะ
วันนี้เราสั่งไปสามสี่อย่างนะเพื่อนนะ นี่เมนูใหม่ๆเลย นะ ก็เจ๊จิ๋มเราก็ไม่ได้มานานแล้วนะ
แต่นี่ไม่อร่อยเลยนะพี่เก๋ ไม่ยา ไม่ยา อร่อยนะอร่อยสุดเลยอะไรมันนะ
หอยเชลล์อบเนย
หอยเชลล์ หอยเชลล์ย่างย่างเนย
เมนูประมาณนี้เลยนะ อ้าวหวดของหวานก่อนแล้ว เฉาก๊วย อันนี้หิวหรือยาก น้องสาวบางบีนะ ไปแต่รอชมมีอะไรมา ปู มาแล้วข้าวผัดปู จานใหญ่ๆ อ่า เดี๋ยวรอดูมีอะไรมาเพิ่ม
ขอมะนาวด้วยสิลูกมะนาวสัก มะนาวน้อยเกินเอาลูก
มาเพิ่มแล้วทอดมันปลา อร่อยนะเพื่อนนะข้าวผัดปู หอม อืม กุ้งซอสมะขามบางบีมาแล้วนะ ทีเด็ด แต่วันนี้พี่เฉินสั่งนะเมนูนี้ แต่พี่เฉินอยากกินนะ กี่ตัวเนี่ย ไปลุย อันนี้เอ็นไก่ทอดนะเพื่อนนะ
แบบเผ็ดๆร้อนๆมากๆค่ะลูกน้อยอยากกินนะคะ
ไปครบแล้ว
ฉันไม่สนหรอกฉันอยากกินนี่
โอเค ไปลุยก่อน
ฉันไม่เหมือนกับคนท้องคนอื่นหรอกนะที่ต้องอยากดมกลิ่นน้ำมันหรือว่าอยากดมกลิ่นคอกหมูแล้วแค่ความต้องการอาหารแบบนี้ก็ไม่ยอมฉันว่าคุณไม่น่า
อร่อยไหมลูก มาครับเราออกมาจากร้านเจ๊จิ๋มนะก็มาต่อกันที่ขนมหวาน หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะไอ้ร้านประจำเราไปไป
เอาไอติมหรือเอาหวาน
แข็งใสอันนะ
ใส่
ตบกันต่อด้วยขนมหวานนะเพื่อน
ผมมะพร้าวทีครับ
อ่า
ไปตาก
นะ
เฉาก๊วย
พี่เฉินเอาอะไร
อันนี้ด้วยใช่ไหม สามสี่แล้วก็อะไรคะรสช่องห้าอย่าง หกอย่าง
ไปเดี๋ยวรอชมนะห้องบีสั่งอะไรกินวันนี้
เอาทับทิมกรอบสลิมแล้ว
ใส่ถ้วยนะพี่
ใส่ถ้วยแล้วก็เม็ดบัว
เออ กินสลิด
ทับทิมกรอบ
ตัว เรียนช้าเดี๋ยวสั่งมาได้ก็กิน ค่ะ ตัวน้ำทวนใหม่หรือว่าเอาอะไร
เอามาข้าวต้มน้ำวุ้นแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็เผือกนาทิ
ข้าวเหนียวดำเผือกน้ำวุ้นน้ำกะทินะคะ
ครับ
แป๊บนึงครับใจเย็นๆครับผม ข้าวเหนียวเผือกข้าวเหนียวดำเผือกเอาไว้ข้าวถ้วยน้ำกิ้งออกขึ้นมาทำไมลูก
ได้แล้วนะครับของบีก็มีข้าวต้มน้ำวุ้นนะครับเผือกแล้วก็ข้าวเหนียวนะน้ำกะทินะ ไปไปลุย ไปก็อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวบีก็ต้องเดินทางกลับนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ร้านเจ๊จิ๋มซีฟู้ดนะครับแล้วก็ตบตูดด้วยขนมหวานหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะ ไปโอเค น้องบีฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับตบท้ายกันด้วยขนมหวานหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะฮะเพื่อนสวัสดีครับ